สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเราก็ได้เช่าพระมานะครับผม น่าจะเป็นรุ่นเจริญพรกลางนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูก่อนนะครับผม เป็นรุ่นเจริญพรกลางนะครับ เดี๋ยวผมขยับกล้องก่อนนะครับ ทั้งหมด4เหรียญนะครับ4เหรียญเป็นงานนะครับ ต้องบอกว่าเป็นพระที่แบบ เป็นพระนิยมนะครับ ผมเป็นพระนิยมนะครับของ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ ผมหลวงพ่อพัฒน์ดำรินะครับ ให้จัดสร้างนะครับ ให้ป๋องสุพรรณเป็นคนให้พี่ป๋องสุพรรณเป็นคนดูแลการจัดสร้างนะครับ เป็นพระ นิยมนะครับ ก็คือเป็นพระที่น่าเก็บนะครับ ผมราคา ก็ยังก็คือราคามันไปได้นะครับ ราคาไปได้แล้วก็ตอนนี้ราคาเช่านะครับ หนึ่งนะฮะราคายังไม่สูงมากนะครับสองนะครับ เป็นพระที่แบบมีพุทธคุณที่ดีนะครับ ผม ก็คือมีวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับ นี่นะครับ ทั้งหมด4เหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกัน เนื้อเบาๆเนี่ยเหมือนเนื้อปีกเครื่องบินนะครับ เห็นไหมฮะ เนื้อปีกเครื่องบินนะครับ ถ้าเบาจะเป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะครับ ผมก็จะมีเนื้อเงินนะครับ เนื้อนวะนะครับ ราคาก็จะสูงตามเนื้อนะครับ ผมแล้วก็ตาม code number ตามเลขด้วยนะครับ ดูนะครับ นี่จะเป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะครับ ผม ขีดถ้าขีดมีถ้าต้องห่วงมีขีดนะครับ ราคาจะสูงนะครับ ขีดจะเม็ดเป็นเหมือนขีดแบบตารางหมากรุกนะครับ ขีดอยู่ตรงห่วงนะครับ แต่นี้ปกตินะครับ ผม นี่หน้าหลวงพ่อครับหน้านะครับจมูกร้อยนะครับ ผม เนี่ยครับเจริญพรกลางนะครับ ก็คือมีคำว่าเจริญพรอยู่ตรงกลางนะครับ ผมนี่นะครับเจริญพรก็จะมีเจริญพรบนเจริญพรล่างเจริญพรกลางแล้วก็เจริญพรสองนะครับตอนนี้เป็นเจริญพรกลางนะครับ ผม นะครับ เป็นขอบป้องอ้อยนะครับ นี่นะครับ ขอบป้องอ้อยนะครับ ผม ตรงขอบนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับ เลขโค้ด7193นะครับ บล็อกธรรมดานะครับบล็อกธรรมดา บล็อกธรรมดานะครับบล็อกนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับ ออ่างอันนี้เนื้ออัลปาก้าโทษทีครับไม่ใช่เนื้อปีกเครื่องบินนะครับ ตอกออ่างนะครับ ออกออ่างชัดเนาะนี่ครับออ่างนะครับออ่างนะครับตอกออ่างก็จะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ ผมไม่ใช่เนื้อปีกเครื่องบินเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญต่อไปกันนะครับ นี่เนื้อทองเหลืองนะครับ ผมนี่ไม่ต้องนั้นเลยนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ ขอบป้องอ้อยตัวนี้จะเป็นบล็อกทองคำนะครับ บล็อกทองคำดูยังไงนะครับบล็อกทองคำตรงนี้ครับผม เห็นตัว ไม้หันอากาศไหมครับไม้หันอากาศฝั่งนี้ฮะ ครับไม้หันอากาศจะชิดขอบนะครับ อันนี้บล็อกทองคำนะครับ หน้าหลวงพ่อนะครับ ผม จีวรนะครับ อันนี้เนื้อทองเหลืองนะครับ เป็น เหรียญขอบป้องอ้อยเหมือนกันนะครับ ผม นี่นะครับ ตัวเหรียญนะครับ เป็นขอบป้องอ้อยเหมือนกันนะ หน้าหลวงพ่อจมูกร้อยนะครับ ผมจมูกร้อยนะครับ ด้านหลังนะครับ เลขโค้ดนะครับ เลขโค้ดกี่หลักเลขโค้ด3698ครับ3698นะครับ เนี่ยทองเหลืองนะครับ ต่อโค้ดทอรอนะครับทอรอเนาะทอรอก็ทองเหลืองนะครับ ทอรอนะครับ ทองเหลืองนะครับ ผมนี่นะ นี่ครับ เลขยันสวยงามนะครับ ผม เมตตามหานิยมนะครับ นี่ครับ สวยนะครับ เนื้อทองเหลืองเนี่ยผมก็ชอบนะครับเพราะสวยนะเวลาเลี่ยมนะครับ ผมบอกว่าสวยมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นบล็อกทองคำนะครับเนี่ยดูจาก ตรงไม้หันอากาศนะครับสองตัวนี้นะครับ จะติดกับขอบเลยนะครับ ไม่รู้ผมได้บล็อกอะไรมาบ้างนะครับ ผม นี่ฮะ อันนี้ก็เป็นทองแดงนะครับ ดูก็รู้เลยครับ เป็นทองแดงเนาะ เป็นพระที่แบบว่า น่าเก็บนะครับ เป็นพระที่น่าเก็บเพราะว่าหนึ่งนะผมมองว่า เป็นพระที่แบบมี ไม่ได้ลงยาแบบ สำหรับคนที่ชอบพระแบบเรียบๆนะสำหรับผมนะผมมองว่าเป็นพระที่น่าเก็บนะครับ แล้วก็สวยด้วยนะครับ ผม ดูนะครับ นะครับ จมูกร้อยนะครับ ผม นี่เป็นขอบเรียบนะครับ เห็นไหมครับ ขอบเรียบนะครับ ขอบเหรียญนะฮะมันจะมีขอบป้องอ้อยกับขอบเรียบนะครับ ผม เห็นไหมครับ นะฮะ จะมีขอบป้องอ้อยกับขอบเรียบนะครับ อันนี้ขอบเรียบนะครับจมูกร้อยนะครับ เห็นไหมครับ จมูกหลวงพ่อจมูกร้อยเลยนะครับ สวยๆเลยนะ นี่ครับจมูกร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อนะครับ ผม ทองแดงผิวไฟนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ทองแดงผิวไฟครับ องค์นวะนะครับ ตอกโค้ดนอหนูนะครับ นวะผิวไฟนะครับผมเป็นองค์นวะผิวไฟนะครับก็จะน่าจะเป็น เหรียญทองแดงนะครับองค์นวะผิวไฟนะครับเห็นโค้ดนอหนูไหมครับเนี่ยครับตอกนอหนูนะครับผิวไฟนะครับผมโอ้เลขโค้ดนะครับ55นะครับโอ้โหอันนี้ต้องบอกว่าโชคดีมากนะครับโชคดีมากองค์นวะนะครับองค์นวะ นะครับองค์นวะนะครับผม โอ้ยองค์นี้นะครับองค์นี้ต้องบอกว่าคุ้มมากนะครับผม นี่ครับ ต้องบอกว่าโชคดีนะครับโชคดีมากนะครับที่ได้เหรียญนี้มานะ เป็นองค์นวะนะครับผม องค์นวะผิวไฟนะครับ องค์ต่อไปก็ ทองเหลืองเหมือนกันนะเนื้อทองเหลืองนะครับบล็อกป้องอ้อยนะครับ ทองเหลืองบล็อกป้องอ้อยโอ้ยหลังเรียบนะครับหลังเรียบเดี๋ยวเพื่อนๆดูครับบล็อกหลังเรียบนะครับหลังเรียบก็คือเรียบเลยนะครับ ดูกันครับเหรียญนี้ก็สวยครับเหรียญนี้ก็สวย ดูหน้าหลวงพ่อก่อนนะครับ ใช่ทองเหลืองไหมน่าจะทองเหลืองนะครับเดี๋ยวดูโค้ดด้านหลังเอานะครับ นี่ครับบล็อกทองคำนะครับ นะครับไม่หันอากาศชิดนะครับผมเนี่ยฮะบล็อกทองคำนะ ดูมือหลวงพ่อนะครับจมูกร้อยนะครับผมจมูกร้อยบล็อกป้องอ้อยนะครับดูว่ามีขีดไหมนะครับผม ไม่มีขีดนะครับดูหน้าหลวงพ่อนะครับ โอ้จมูกร้อยทุกองค์นะครับมือนะครับสวยนะครับผม ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบเห็นไหมครับ ทอรอทองเหลืองนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับ เนี่ยฮะ6156นะครับเป็นหลังเรียบนะครับเห็นไหม บล็อกนี้จะเป็นบล็อกหลังเรียบนะครับผมโอ้บล็อกหลังเรียบนี่สวยมากนะครับโอ้ต้องบอกว่าสวยมากนะสวยมากผมชอบเหมือนกันนะ บล็อกหลังเรียบนะครับ เนี่ยฮะ ตอกโค้ดทอรอนะครับทองเหลืองนะครับ บล็อกหลังเรียบนะครับแต่ผมชอบนี้เนื้อนี้นะครับนี่ต้องโอ้โหโชคดีมากครับได้องค์นวะนะครับเนี่ย นี่ครับ โอ้โหองค์นวะนะครับเนื้อที่สวยนะครับที่สำคัญนะครับเลขโค้ดนะครับ ตอง5นะครับนี่ไม่ใช่หาง่ายๆนะครับโอ้โหราคาเหรียญนี้ต้องบอกว่าราคาแรงเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับต่อโค้ดนอหนูนะครับนวะผิวไฟนะครับผมนี่ครับเมตตามหานิยมนะครับโอ้โหเหรียญนี้ ต้องบอกว่า โชคดีโชคดีครับโชคดีมากๆครับโชคดีมากๆอันนี้อาจจะเก็บไว้นะครับผม อาจจะไปเลี่ยมไว้นะครับ โชคดีมากครับโชคดีมาก เนี่ยครับก็พระวันนี้ที่ได้มานะครับก็จะมี สี่เหรียญนะครับสี่เหรียญก็จะแต่ละเหรียญแต่ละบล็อกก็จะแตกต่างกันนะครับผมราคาก็ขึ้นอยู่ที่เนื้อแล้วก็ ที่เลขโค้ดนะครับความนิยมนะครับผม